คุณผู้ชมครับเผลอเวลาไปไม่นานนะครับก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับในครึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีเรื่องที่น่าจับตาในอาเซียนมากมายครับในประเทศไทยนะครับเรื่องที่ต้องดูกันอย่างมากในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของค่าเงินบาทซึ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับซึ่งการที่มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับค่าเงินบาทเนี่ยนะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับที่ออกมาวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับกับทางสถาบันองค์ความรู้แห่งเอเชียหรือว่า เอ เค ไอ อ่า Asian Knowledge Institute นะครับซึ่งได้ทำรายงานออกมาที่น่าสนใจ ฉบับหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินบาทครับชื่อว่ารายงานการเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาทไทยกับค่าเงินบาทของประเทศในกลุ่มอาเซียนแล้วก็กลุ่ม บริกส์ นะครับซึ่งก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ยังมีรายงานอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเป็นการจัดอันดับของบริษัทยักษ์ใหญ่ในอาเซียน หนึ่งร้อย บริษัทหรือว่า ASEAN หนึ่งร้อย ครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับท่านที่เป็นที่ปรึกษาของสถาบันองค์ความรู้แห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ เค ไอ นะครับนอกจากนี้ท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำนะครับที่สาขาธุรกิจระหว่างประเทศคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับดรสุทธิกรกิ่งแก้วครับ สวัสดีครับดรสุทธิกรครับก่อนอื่นนะครับมีรายงานที่น่าสนใจสองฉบับออกมาจาก
สวัสดีครับ ครับผม
เอ เค ไอ นะครับฉบับแรกครับเรื่องของค่าเงินบาทตอนนี้หลายๆคนก็คงดูเรื่องค่าเงินบาทว่าตอนนี้มันร้อนแรงเหลือเกินนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งรายงานฉบับนี้นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างอาเซียนกับ บริกส์ ครับ บริกส์ ก็คือมี
เปรียบเทียบประเทศไทยกับไทยประเทศไทยกับอาเซียนและบริก
ครับ ครับซึ่ง บริกส์ เนี่ยก็จะมีบราซิลรัสเซียอินเดียแล้วก็ไชน่าหรือว่าจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจร้อนแรงแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ
ไชน่า เป็นเป็นประเทศกำลังพัฒนาซึ่งเป็นคู่แข่งทางตรงของสินค้าส่งออกของไทย
ครับ อืมครับโอเคครับพูดถึงค่าเงินบาทตอนนี้หลายๆคนออกมาพูดถึงกันมากนะครับเปรียบเทียบกับอาเซียนแล้วก็บริกส์แล้วออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆถ้ามองในภาพ ระยะสั้นเนี่ยจริงๆต้องยอมรับว่าค่าเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นมากถ้าสามเดือนหกเดือน
ครับสักสามเดือนหกเดือนย้อนหลังเนี่ยนะฮะครับ
เดือนเนี่ยจะเห็นภาพจะชัดเจนเลยว่าค่าเงินบาทเราแข็งค่ากว่า ทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียนและแข็งค่ากว่าประเทศในกลุ่มบริกส์
อืม
คืออันนี้เป็นประเด็น ที่ผู้ส่งออกหลายท่านอาจจะออกมา
ออกมาครับ
ครับว่ามีปัญหาครับผมแต่ว่าจริงๆถ้ามองในภาพรวมระยะยาวเนี่ยสามปีห้าปีสิบปีเนี่ย
โวยวายนิดนึงนะครับครับ ครับ
การเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาทไทยเนี่ยแทบจะไม่มีความต่างเลย
อืม
เมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียนและประเทศบริกก็คือมีลักษณะต่างกันเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติอย่างเช่นผมบอกว่าตัวตัวเลขว่าเราเพิ่มขึ้น
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพื่อนบ้านเราอาจจะเพิ่มที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ซึ่งความจริงเนี่ยถ้ามองในภาพรวมสิบปีเนี่ยแทบจะไม่มีความต่างกันเลย
ครับ
สิ่งที่ผมกำลังจะเปรียบเทียบให้เห็นนี่คือว่าเอ่อผมอยากจะให้มองภาพรวมอยากให้ผู้ส่งออกหรือว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยมองภาพรวมว่าการเคลื่อนไหวของค่าเงินเนี่ยมันมีอยู่แล้วแน่นอน
ครับมันเป็นเรื่องปกติของค่าเงินที่ต้องผันผวนขึ้นลงอยู่แล้วนะครับ
ขึ้นลงปกติครับ ครับเพราะว่าเราเป็นตลาดเสรีเราไม่ได้ควบคุมค่าเงินเราไม่ได้เป็นระบบ
ครับ เราไม่ได้ตรึงค่าเงิน
ครับเราไม่ได้ตรึงค่าเงินเราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เหมือนจีน
ไม่ได้เหมือนจีนใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินมันต้องขึ้นลงแต่สิ่งสำคัญเนี่ยถ้าเรามองในระยะยาวเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวกับธุรกิจ
ครับ ครับ
การสร้างธุรกิจที่มีมูลค่าเพิ่มสูง
อือฮึ
มี margin สูง ใช้เทคโนโลยี
ครับ
สร้างความต่างให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการของเราเนี่ย
ครับ
ความต่าง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือการเคลื่อนไหวของค่าเงินในระยะสั้นเนี่ยจะไม่มีผลเลย
อือฮึ
ถ้าเราสามารถจะดึงดูดลูกค้าให้อยู่กับเรา
ครับ
โดยความแตกต่างของผลิตภัณฑ์
โดยที่ไม่ได้เอาเรื่องของค่าเงินบาทหรือว่าแง่ของราคามาเป็นตัวดึงดูด
ครับ ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าเนี่ยนะฮะครับ
คือเราควรจะ move ธุรกิจเศรษฐกิจไทยเนี่ยควรจะ move จากการแข่งขัน base บนราคา
อือฮึ
ไปสู่การแข่งขัน base บนความต่าง บนเทคโนโลยีบน innovation บนความคิดสร้างสรรค์
แล้วคุณภาพ ครับ ครับ
บนคุณภาพอย่างที่คุณเจสบอกก็คือประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นที่อยากจะให้ก้าวข้ามผ่านการเคลื่อนไหวของค่าเงินระยะสั้น
ครับ อือฮึ
ไปมองภาพรวมในระยะยาว
อือฮึ
และอีกส่วนหนึ่งจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจไทยเนี่ยเราไม่สามารถจะปรับเป็นธุรกิจที่มูลค่าเพิ่มสูงทั้งหมดได้
ครับ
บางส่วนที่เป็นธุรกิจที่ยังอาศัยราคาต้นทุนที่ต่ำ
ครับ
เป็น low cost base เนี่ยเป็น mass production เนี่ยประเด็นเรื่องค่าเงินที่เคลื่อนไหวเนี่ยก็คงมีผล
อือฮึ
หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีผลต่อต้นทุนละ
ครับ ใช่ฮะ
ก็ส่วนนี้ก็ผมก็ขอคงคิดว่าจริงๆ ก็มีเครื่องมือทางการเงินอีกมากมายที่จะเข้ามา
ครับ
รองรับการซื้อ hedging ไว้ก็คือป้องกันค่าเงินการเปลี่ยนแปลง
อืม ถ้ารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีความเสี่ยงก็ต้องต้องประกันไว้ก่อนครับ
ครับ ก็ต้องต้องประกันไว้ก่อนครับ ถึงแม้จะกำไรลดลงแต่มันก็ไม่ขาดทุน
อืม
ครับผม
ยังไงก็ยังมีหลักประกัน
ใช่ครับ
ฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็คงจะเป็นธุรกิจบางส่วนที่ยังยังต้องยังต้องทำอยู่
ครับ ครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าหลาย ๆ เสียง
ครับ
ทั้งธนาคารประเทศไทยหลาย ๆ เสียงก็คืออยากจะให้ภาคธุรกิจมองเป็นภาพระยะยาว
ครับ อือฮึ
ปรับตัวแล้วก็แข่งขันไม่ใช่อยู่บนต้นทุนหรือราคาที่ต่ำแต่อยู่บนความต่าง
อือฮึ ครับ
บนเทคโนโลยี บนความคิดสร้างสรรค์ บน innovation นวัตกรรม
นวัตกรรม ครับจริงๆแล้วจะว่าไปในการที่เงินบาทแข็งตัวขนาดนี้แล้วก็มีเสียงเรียกร้องมีเสียงคร่ำครวญกันมาขนาดนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้เพราะว่าทำให้เราอาจจะต้องมาหันกลับมามองธุรกิจแล้วก็พลิกกระบวนยุทธนะครับในการในการจัดการเกี่ยวกับธุรกิจของเราได้นะครับ
ครับ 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 ถูกต้องครับ คืออย่างที่คุณเจตก็พูดก็คือเหมือนกัน ก็คือเราต้องมองภาพระยะยาวแล้วก็การปรับตัว และอย่าไปพึ่งพิงกับต้นทุนที่ต่ำเพียงอย่างเดียว
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งมันก็มีความสอดคล้องนะครับกับรายงานอีกฉบับหนึ่งของทาง
ครับ
เอ เค ไอ ที่ออกมาซึ่งน่าสนใจเช่นเดียวกันชื่อว่า
ครับ
ASEAN Top หนึ่งร้อย นะครับก็คือ
ครับ
บริษัทขนาดใหญ่ยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยบริษัทของของอาเซียนนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็มีข้อมูลอยู่ในมือตรงนี้อยู่แล้วด้วยเนี่ยนะครับก็ได้รับการเอื้อเฟื้อมาจากทาง เอ เค ไอ เนี่ยนะครับก็ทำให้เห็นภาพโดยรวมการอย่างอย่างแรกนี่ต้องถามก่อนว่าคำว่า Top หนึ่งร้อย เนี่ยจัดอันดับโดยอิงจากอะไรครับ
ครับ จริงๆข้อมูลที่เราทำเนี่ยสามารถจะจัดอันดับได้ค่อนข้างหลากหลาย แต่เราจัดหนึ่งถึงร้อยเนี่ย
อืม
based on รายได้คือ revenue ของบริษัท
อือฮึ ครับ
ซึ่งก็จะพบว่ามีประเด็นที่น่าสนใจเยอะขอพูดก่อนว่าทำไมเราถึงทำนะครับ
ครับ
รายงานฉบับนี้เราจัดทำเพื่อจะให้เห็นภาพรวมของธุรกิจอุตสาหกรรมในอาเซียน
ครับ
เพราะว่าพอเราเข้าใจว่าใครคือหนึ่งในร้อยใครคือบริษัทร้อย
อืม ใครเป็นใคร
ใครเป็นใครบ้างเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าธุรกิจการเคลื่อนไหวทางธุรกิจอุตสาหกรรมในอาเซียนนี่เป็นอย่างไรใครอยู่ที่ไหนอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
บริษัทอะไรเป็นบริษัทที่ใหญ่บริษัทอะไรที่ทำกำไรเยอะบริษัทอะไรที่มี
ครับ
asset สูง
ครับ
และเป็นบริษัทที่ประเทศไหน
ครับ
คือรู้ว่า who who are they
ครับ
where are they and what they are doing
ครับ ครับ
อันนี้คือสามอย่างหลักที่เราอยากจะให้คนสร้างความรับรู้และเข้าใจถึงธุรกิจถึงอุตสาหกรรมภายในอาเซียนผ่านทาง
ครับ
report อันนี้
ครับซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ เพราะว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นบริษัทของประเทศไทยก็คือปตทนะครับหรือว่า
โอเคครับ
พี ที ทีนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดผมลองดูใน
ใช่ครับ
top สิบเนี่ยนะครับสิบอันดับคร่าวๆเนี่ยก็มีบริษัทของไทยที่ติดอันดับอยู่นะครับสามบริษัทใช่ไหมครับมี พี ที ที มีไทยออยล์แล้วก็มี เอส ซี จี นะครับนั่นคือของบริษัทไทยแล้วก็มีบริษัทอื่นที่สอดแทรกเข้ามาด้วยแต่ว่าอันนี้ที่น่าสังเกตก็คือว่าในสิบบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบริษัททางด้านปิโตรเลียม
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเนี่ยมีสัดส่วนของรายได้เนี่ยถึงประมาณสองล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันล้าน
ครับ อืม
ก็คือประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง
ครับ
ของรายได้รวมของบริษัทใน
top ร้อย
top ร้อยนี้เลยครับผมซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากและ
top ร้อยเนี่ยนะครับ
เอ่อถ้ามองไปถึงขนาดที่ว่าบริษัทในกลุ่มพลังงานทั้งหมด
ครับ
คือรวมพวกที่ผลิตไฟฟ้าด้วยเนี่ย
ครับ
ก้าวขึ้นไปถึงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของรายได้ทั้งหมด
ครับ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริษัทเหล่านี้ อยู่ในอุตสาหกรรมที่สำคัญคืออุตสาหกรรมพลังงานเป็นอุตสาหกรรมที่พลังพลังงานเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจภายในอาเซียนแล้วก็ที่สำคัญถ้าเรามองดูเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่นั้นคือ ยังวิเคราะห์ต่อไปได้ว่าบริษัทพวกนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบริษัทที่ถือหุ้นในภาครัฐ
ครับ
แปลว่าภาครัฐเนี่ยยังเห็นว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ มีผลต่อความมั่นคงของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องเข้ามาถือหุ้นควบคุมดูแลในระดับหนึ่ง
อือฮึ ครับ ครับ เพราะว่าถ้าจะดูไปอีกนะครับใน top สามเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยปตทนะครับอันดับที่สองเนี่ยเปโตรนัสของประเทศมาเลเซียอันดับที่สามก็คือวิลมาอินเตอร์เนชั่นแนลของประเทศสิงคโปร์ซึ่งทั้งสามบริษัทก็คือบริษัททางด้านแก๊สแล้วก็ทางด้านปิโตรเลียมน้ำน้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ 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 พลังงานน้ำมันปิโตรครับ ครับ วิมาจะทำน้ำมันปาล์ม
อืม
ครับผมก็คือสามารถจะมาใช้ช่วงหลังน้ำมันปาล์มขึ้นไปเยอะเพราะว่าเรื่องราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็น
ครับ
เอ่อ alternative fuel
ครับแล้วก็ยังเห็นมีภาคธุรกิจอื่นที่สอดแทรกเข้ามาที่น่าสนใจอย่างเช่นธุรกิจทางด้านโทรคมนาคม
ครับผม
ก็มีเข้ามาด้วยอย่างเช่นของซิงเทลอันดับที่ห้านะครับก็
ครับ มี เอไอ เอส
ครับเอ
ครับ
เอส ก็เข้ามาด้วยนะครับครับแล้วก็
ครับผมเอ ไอ เอส ก็เปลี่ยนชื่อไปแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็มีธุรกิจธนาคารทางด้านธนาคารก็เข้ามาเยอะเช่นเดียวกัน
ครับ ครับผม
ครับ
ธุรกิจธนาคารนี่ก็น่าสนใจครับคือเอ่อธุรกิจธนาคารหรือธุรกิจธนาคารและสถาบันทางการเงินเนี่ย เอ่อถ้าเราวัดจากสินทรัพย์หรือ asset เนี่ย
ครับ
หนึ่งในหนึ่งถึงยี่สิบ เรียงตามสินทรัพย์เนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบเป็นธนาคารยกเว้นอันดับที่สิบแปดที่เป็นปตท
อืม อืม
แปลว่าอะไรแปลว่า ธนาคารเนี่ย เป็นก้อนใหญ่ของสินทรัพย์ของภายในบริษัทสำคัญในอาเซียนก็คือบริษัทที่สำคัญในอาเซียนเนี่ยถ้าเราวัดมูลค่าจากสินทรัพย์แล้วเนี่ยธนาคารจะกินไปถึงประมาณ
อืม ครับ ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กลุ่มธนาคารและสถาบันทางการเงินและที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่า
ครับ
ธนาคารเนี่ยถ้า ranking แล้วเบอร์หนึ่งถึงสามเป็นธนาคารสิงคโปร์คือดี
ครับ
บี เอส โอ ซี บี ซี แล้วก็
ครับ
ยู โอ บี
ครับ
สี่ ห้า หก เป็นธนาคารของมาเลเซีย
ครับ
คือ Maybank ซี ไอ เอ็ม บี
ครับ
แล้วก็ Public Bank
ครับ
เจ็ด แปด เก้า
สามอันดับต่อจากนั้น
คือธนาคารของไทย
ครับ
Bangkok Bank คือธนาคารกรุงเทพ
ครับ
ธนาคารกรุงไทย และธนาคารกสิกร
ครับ
เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดถึงสื่อในทางอ้อมเห็นถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสิงคโปร์มาเลไทย
อืม ในอาเซียนตอนนี้นะครับมันสามารถจะจะ
ครับ
imply ได้ว่าอย่างนั้นสามารถที่จะตีความได้ว่าอย่างนั้น
ครับผม สามารถจะตีความได้ว่าอย่างนั้นครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะ
ครับ
present ให้เห็นก็คือว่า จี ดี พี จี ดี พี ในอาเซียนเนี่ย
ครับ
มูลค่า จี ดี พี รวมประมาณ สอง ล้านล้านเหรียญ
อือฮึ ครับ
บริษัทแค่ร้อยบริษัทเนี่ยแหละ
อืม
มี revenue รวมกันประมาณ หกแสนล้านเหรียญ
โอ้โห ก็
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเยอะมากนะฮะ
แค่ร้อยบริษัทเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าอิทธิพลของบริษัทเหล่านี้มาก
ครับ ครับ
มากมหาศาล
ครับ
แล้วถ้าเทียบเนี่ย คือบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ก็ถึงหนึ่งในสี่เนี่ยถือหุ้นถึงในสี่ของร้อยเนี่ยคือประมาณ ยี่สิบห้า บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ถือหุ้นทางตรงและทางอ้อมโดยรัฐบาลของแต่ละประเทศ
อืมครับ
ถ้าว่าเรามองภาพรวมเนี่ยถึงแม้เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยจะเป็นเศรษฐกิจเสรีแต่จริงๆยังไม่เสรีทีเดียวเพราะรัฐบาลของแต่ละประเทศก็ยังควบคุมเศรษฐกิจผ่านทางเครื่องมือต่าง
เสรีแต่ก็ยังไม่ได้เสรีซะทีเดียว ครับ นี่ยังไม่นับรวม ทางด้านบริษัทการบินอย่างสิงคโปร์แอร์ไลน์หรือการบินไทยที่สอดแทรกเข้ามาเช่นเดียวกันก็เป็นลักษณะเดียวกันที่ที่รัฐ
ๆใช่ครับ ครับก็เป็นบริษัทที่รัฐถือหุ้นครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเอ่อลักษณะของธุรกิจ คือประเทศอะไรบ้างที่มีธุรกิจ
ครับ ลักษณะไหนครับ
บริษัทเหล่านี้ติดหนึ่งในร้อยบ้าง คือถ้าเรามาวัดเนี่ยจริงๆประเทศไทยมีถึง
ฮะ
ยี่สิบแปด บริษัท
อืม
เอ่อประเทศรองลงมาจะเป็นมาเลเซียที่ ยี่สิบสี่ บริษัทอินโดนีเซีย
ครับ
ยี่สิบเอ็ด บริษัท
ครับ
สิงคโปร์ สิบแปด บริษัท ฟิลิปปินส์แค่ เก้า บริษัท
อืม
ในหนึ่งในร้อยเนี่ยนะครับ แล้วก็
ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อถ้าพูดถึงจริงๆเนี่ยเฉพาะสิงคโปร์กับไทยก็มูลค่ารายได้ของบริษัทเหล่านี้ก็ถึงประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม
ถ้ารวมมาเลเซียเข้าไปด้วยถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมคือมาเลเซียประเทศเขาเขาโดยขนาดของประชากรเขาเล็กอยู่แล้วนะครับแต่ถึงความแข็งแกร่งในเศรษฐกิจเนี่ยก็ถือว่า
ใช่ครับ ค่อนข้างสูงครับ
top three เนี่ยก็น่าจะก็ยังเป็นสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็ไทยอยู่ในกลุ่มนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับผมถ้ารวมสามแค่สามประเทศนี้ รายได้นี่คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ สุดท้ายนะครับเอ่อถ้าสนใจอยากจะเข้าไปดูรายงานทั้งสองฉบับนี้สามารถจะเข้าไปที่เว็บไซต์
ครับ ครับ เอ เค ไออี
ของทางเอ
ดียูดอทโอ
เค ไอ
อาร์ จี ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์กรวันนี้ขอบพระคุณที่ให้มาร่วมให้เกียรติมาคุยกับเราวันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับในอาเซียนกับรายการ ASEAN Move นะครับ และพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ